ผมมีประเด็นนี้ไงแล้วผมคิดว่าน่าสนใจที่จะวิเคราะห์ต่อจากประเด็นที่พี่ทวีทิ้งไว้เนี่ย
อืม อืม ครับ
พอพี่ทวีทิ้งประเด็นไว้ผมนี่คว้ามานั่ง
อือฮึ
กอดจดไว้เลย
อะฮะ
ในเรื่องของคะแนนนิยมลุงตู่ตกเนี่ย
ครับ
อืม
ถ้าจะเอาในหลักการเนี่ยไปโทษลุงตู่
เออ
สักคนเดียวก็ไม่ได้นะ
อือฮึ
เราจะดูถ้าเราบอกลุงตู่มาจากพรรคการเมืองที่เสนอชื่อลุงตู่เป็นนายกก็คือพรรคพลังประชารัฐ
อืม
แต่ถ้าใครที่เป็นคนติดตามการเมืองมาติดตามข่าวการเมืองมาเนี่ยนะครับจะเห็นเลยว่าสสพรรคพลังประชารัฐ
อือฮึ
รัฐมนตรีพรรคพลังประชารัฐเนี่ย
อืม
เวลา ให้ข่าวหรือแถลงข่าวหรือมี action อะไรเนี่ย
อืม
แทบจะไม่พูดถึงลุงตู่เลยนะ
ครับ
จะพูดแต่หัวหน้าพรรคพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
อือฮึ ครับ
หรือแม้แต่ก่อนนี้เนี่ยพลเอกประวิตรยังไม่นั่งหัวหน้าพรรค
อือฮึ
ก็จะพูดแต่ชื่อของพลเอกประวิตร
อืม
ใช่ไหมฮะจนเรางงว่าตกลงให้หัวหน้าพรรคตอนนี้ทำอะไรถ้าหัวหน้าพรรคไม่ได้เป็นรัฐมนตรีด้วยนี่เดี้ยงไงล่ะเราแทบจะไม่รู้จักเลยตอนนั้นมาจากทีมสี่กุมาร
ครับ อือฮึ ครับ
จากทีมสี่กุมารใช่ไหมหัวหน้าพรรค
อืม ครับ
ใช่ไหมฮะ เราแทบจะไม่เห็นเลยนะหรือจะยกถึงลุงตู่
อืม
บ้างกล่าวถึงบ้างก็คือรัฐมนตรีที่อยู่ในพรรค
อือฮึ
นะครับแล้วดูแลเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้อง นะครับที่รับผลกระทบจากโควิดที่บอกเนี่ยตามที่สบคโดยนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเนี่ย
อืม
จึงจะได้ยินพูดถึงเรื่องลุงตู่
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยมันมันผมโดยที่ผมไม่รู้ว่าพรรคพลังสมาชิกของพรรคพลังประชารัฐเองเนี่ยสสพรรคของพรรคพลังประชารัฐหรือรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐเนี่ย เจตนาหรือไม่เจตนาผมไม่รู้นะ
ฮะ
จะเอ่ยชื่อ หัวหน้าพรรคพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณมากกว่านายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเราไม่ค้นข่าวดูได้เลย
เออ อะฮะ
ใช่ไหมมันทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะ
ครับ
คือมันไม่ค่อยคุ้นหูอะไรไง
อืม อะฮะ
นายกลุงตู่นายกลุงตู่และเวลามรสุมเข้าลุงตู่นี่
ครับ
พรรคพลังประชารัฐก็ลอยแพลุงตู่นะ
อืม ใช่ ใช่
คือจะไม่หือไม่อืออะไรเลยทั้งที่คุณเป็นคนเสนอชื่อเขามาชื่อเดียวด้วยเป็นนายกรัฐมนตรี
อืม อะฮะ
แต่คุณไม่รับผิดชอบต่อผลงานต่อสิ่งที่คุณเสนอเลย
อืม
ก่อนหน้านี้มันก็มีประเภทไอ้ห้อยไอ้โหนอยู่บ้างไง
ครับ
แต่ลุงตู่ก็ไม่เอาอีกคือยิ่งโหนแล้วยิ่งเชียร์แล้วมันเชียร์ผ่านกันลกเข้าลกเข้าพุ่งเนี่ย
อืม <chuckles>
ลุงตู่บอกให้ไม่ต้องมายุ่ง
ครับ
ถอยไปไกลๆ
อะฮะ
ใช่ไหม
เออ
เนี่ยมันก็ทำให้เห็นขึ้น ว่าเฮ้ยจริงๆลุงตู่เนี่ยถ้าพูดจริงพอเป็นนายกแล้วก็ขาลอยเลยนะหรือบางคนบอกไอ้ลุงตู่มันลอยมั้งแต่ตอนตอนยังไม่ไอ้นั่นแล้วตั้งแต่ยังไม่เป็นนายกแล้วเพราะเป็นนายกตัวเลือก
ครับ อืม ครับ อืม อือฮึ
ที่ถูกผู้ใหญ่ภายในพรรคเจ้าของพรรคเลือกมาแล้วมาบอก
อืม
พวกมึงต้องโหวตไอ้นี่
อืม ครับ
มันเลยไม่มีรากแก้วไง
อา อะฮะ
บางคนก็วิเคราะห์ขนาดนั้นไอ้บางคนวิเคราะห์สถานการณ์ขาฮาหน่อย
อืม อ๋อ ครับ
บอกสุปานหน้านี้หน้าฝนฝนตกน้ำท่วมลุงตู่ลงไปลุยน้ำก็ต้องพับขากางเกงขาลอยอยู่แล้ว
เออ <laughs> ครับ
อันนี้นักวิเคราะห์ขาฮา
อะฮะเออ
แต่มันอยู่อันหนึ่งนะคุณศักดิ์ชัยพี่ทวีและท่านผู้ชมที่ผมจะตั้งข้อสังเกตไว้นะ
อะฮะ
พรรคพลังประชารัฐเนี่ยจะหลุดบ่วงอาถรรพ์หรือเปล่าเนี่ย
เออ
น่าสนใจ
ครับ
ถ้าเราติดตามการเมืองมานะหลังจากที่ทหารเข้ามาปฏิวัติแล้วจะมีการตั้งพรรคขึ้นมา
อืม อือฮึ ครับ
หลังจากปฏิวัติเสร็จร่างรัฐธรรมนูญแล้วก็จะมีการตั้งพรรคขึ้นมา
อืม
เพื่อส่งคนของตัวเองเข้าสู่ระบบการเมืองและเป็นนายกหรือนั่งรัฐมนตรีกระทรวงใหญ่ๆแล้วก็ชนะเลือกตั้งด้วย
ครับ อา
แล้วก็จะแตก
ครับ อือฮึ อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่ครั้งเนี้ย
อืม
ดูท่าทางพลังประชารัฐบอกจะอยู่ยาว
อือฮึ
ซึ่งผมเองก็เคยวิเคราะห์ว่าพลังประชารัฐต้องอยู่ยาวแล้วก็จะต้องแตกสาขาพรรคอะไรไว้เพราะต้องรองรับพี่น้องสามปอลงจากหลังเสือ
อืม ครับ อะฮะ
เพราะเสือการเมืองบ้านเรามันดุ
อืม
ใครลงผิดเหลี่ยมลงแล้วประเภทลงแล้วลูดลงตาม ท้องเสือนี่โดนแหวงตะปบเลย
อืม ครับ
ถ้าลงตั้งหางเสือนี่ก็โดนสะบัดแหวงขบกัดเลยเพราะนั้น
อืม อะฮะ
ทำยังไงนี่น่าสนใจแล้วที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่าเขาพยายามจะทำแต่ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่เขายังไม่ไม่เข้าใจ
อือฮึ
เพราะว่าพรรคมันเกิดมาจากการรวบรวมดาวมา ดาวร่วงดาวโรยดาวกระจายมา
อืม ครับ ครับ
ใช่ไหมแล้วดาวนี่มันไม่ใช่มีแสงในตัวเป็นดาวฤกษ์ไง
อืม เออ มันเป็นดาวเคราะห์ ไม่มีแสงในตัวเองเป็นดาวเคราะห์
อ่า ใช่เออไม่มี ดาวเป็นดาวเคราะห์ไง
ลอยไปลอยมา ครับ
เออเป็นดาวที่มันไม่มีแสงในตัวเป็นดาวเคราะห์ไงเพราะฉะนั้นจะให้เกิดแสงสว่างต้องเติมพลังงานลงไปไง
ครับ <laughs> ครับ
มันต้องเติมพลังงานเพื่อเพื่อให้แสง
อะฮะ เออ เออต้องเติมบ่อย
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ๆ <chuckles> ครับ
เออถ้ามันต้องเติมบ่อยถ้าไม่เติมบ่อย พลังงานไม่เกิด
เออ ครับ
แล้วมันมันก็จะไม่สามารถเป็นเป็นเขาก็จะไม่เข้าใจเรื่องการสร้างพรรคถาวรที่สามารถยืนยาวอยู่เป็นพรรคการเมืองได้
อือฮึ
ผมก็เลยอยากจะเสนอแบบนี้
ครับ ครับ
พี่ๆน้องๆที่สังกัดพรรคพลังประชารัฐเนี่ยหรือพรรคการเมืองอื่นๆเนี่ยอย่ารังแครังคัดผมเลย
อะฮะ เออ
นะครับเพราะว่าผมเองก็คลุกอยู่กับพี่น้องประชาชนมาโดยตลอด
อือฮึ
แล้ว หลายคนก็เคยศึกษาทฤษฎีมาร์กซิสต์เหมาอิสมาด้วยกันเนี่ย
อืม อือฮึ
ก็ผมคิดว่าพลังประชารัฐเนี่ยถ้าจะทำเป็นพรรคระยะยาวเนี่ย
อืม
คุณต้องกล้าที่จะเป็นพรรคแรกในการนำการเอาระบบ
อืม
primary vote มาใช้อย่างเป็นจริงเป็นจัง
อืม
คือต้องสร้างตัวต้องสร้างวางตัวแทนของอ่าอ่าของพี่น้องประชาชนมาจากพี่น้องประชาชนเสนอขึ้นมา
ครับ ครับ เรียกว่าจากจาก
ระบบมันเปิดแล้วไง
จากรากฐานใน ในหมู่บ้าน ในชุมชน
อ่า
ในตำบลเนี่ย เสนอชื่อกันขึ้นมา เอ่อเป็นตัวแบบหน่อยสิรัฐธรรมนูญสร้างไว้แล้วเนี่ย
อ่า ครับ
ยังไม่เห็นมีอะไรเป็นล้มเป็นตาย
หลายคนเนี่ยไปรังแครังคัด
ครับ เออ
ระบบการปกครองแบบคอมมิวนิสต์หรือระบบสังคมนิยมแต่รู้ไหมครับ
ครับ
เขาจะมี committee ระดับหมู่บ้านเลย
อืม อือฮึ
เสนอตัวแทนของหมู่บ้านมาที่ตำบล
ครับ
ตำบลคัดเลือกเสนอมาที่อำเภอ
อืม
นะครับทุกตำบลเสนอมาที่อำเภออำเภอคัดเลือกไปที่จังหวัด
อืม
จังหวัดคัดเลือกไปที่แขวง
ครับ อือฮึ
กรมการเมืองแต่ละส่วนจะทำงานแล้วก็ส่งเข้าไปที่ที่ส่วนกลาง
ครับ อือฮึ
แม้ว่าจะบอกว่าเขาผูกขาดอำนาจการชี้นำมีคณะบริบูโรก็คือ
อืม ครับ
เลขาธิการในส่วนของคณะบริบูโรคณะบริหารพรรค
อืม คณะกรรมการพรรค เออคณะกรรมการพรรค
และมีเลขาธิการพรรคเนี่ยเป็นเป็นการนำเนี่ยแต่ไปดูกระบวนการที่ได้มาของเขาที่มาจากตัวแทนประชาชนจริงๆเขาจึงกล้าสะท้อนปัญหาของพี่น้องประชาชนไง
ครับ อืม อืม ครับ อือฮึ
ผมคิดว่าพลังรัฐจะเป็นพรรคการเมืองที่ยืนระบบยาวแล้วก็ส่งพี่น้องสามปอลงหลังเสืออย่างสง่างามต้องยึด
อะฮะ อืม
primary vote
ใช่ใช่ผมเห็น
อย่าทำตัวเป็น primary เซเว่น อีเลฟเว่น
ครับ เออ อะฮะ
ปัจจุบันที่ผ่านมาทุกคนบอกรัฐธรรมนูญฉบับนี้อย่างนู้นอย่างนี้
อืม
แต่ primary vote เนี่ยผมคิดว่าพี่น้องประชาชนก็ยังไม่เข้าใจนะ
อือฮึ
เพราะถูกพรรคการเมืองตีตี เขาเรียกว่าทำลายความชอบธรรมของรัฐธรรมนูญด้วยว่าเป็นร่างเงาของเผด็จการแต่ primary vote เนี่ยเป็นให้พี่น้องประชาชนเสนอตัวแทนของตัวเองเข้ามา
อะฮะ อืม ใช่
มีมันก็คือระบบเจ็ดต่อสี่นะ
ครับ
เจ็ดมาจากคณะกรรมการสาขานะ
ครับ
สี่คนลงไปจากพรรคถ้าลองโหวตกันจริงๆเนี่ยสาขาชนะ
อะฮะ เออ
แล้วมันจะต้องไปทำกลไกในการที่ได้กรรมการเขาเรียกว่ากรรมการสาขานี่นะโอ้มันจะสู้กันอุตลุดเลยล่ะเพราะไอ้ส่วนใหญ่ก็จะต้องไอ้นั่นไง
ครับ อืม
ก็จะต้องส่วนกงด้วยไปคุมกลไกเพราะไม่งั้นคนของตัวเองไม่ได้ไง
ครับ อืม อือฮึ
เนี่ยผมคิดว่าถ้าพลังประชารัฐจะทำเป็นพรรคการเมืองที่ยืนระยะยาวเป็นพรรคของประชาชนจริงๆแบบที่ นั่ง
ครับ
พูดกันหน้าไมค์เป็นแล่นอยู่หน้าเป็นแล่นหน้าไมค์อยู่เนี่ยนะต้องทำแบบนี้
อืม อืม ครับ
และพรรคอื่นก็ต้องทำด้วย
อืม ก็เหมือนกับ
ไม่ใช่พอเขาถามว่าทำไมพรรคนี้ไม่เห็นหัวหน้าพรรคเลยหัวหน้าพรรคไปไหนผมเคยมีสสคนหนึ่งของพรรคการเมืองเก่าแก่
ครับ
มีคนไปถามว่าตอนนี้หัวหน้าพรรคไปไหนก็โอ้ตอนนี้หัวหน้าพรรคท่านไม่ไม่ไม่ค่อยว่างงานท่านเยอะเพราะไปนั่งคัด ไปนั่งคัดเลือก ผู้สมัครส่งลงไปคัดผู้สมัครส่งลง
<laughs> อ้าวอ้าว
ผมบอกเอ้ยแถลงแบบนี้นี่ มันจะโดนยุบพรรคแล้วนะ
<laughs> <laughs> ไม่ไม่ได้ทำตามกฎตามกฎหมายเลยเนี่ย
เออ
หัวหน้าจิ้มเอาเออ
เออผมก็เลยเออแปลกๆเนี่ยผมก็เลยในประเด็นเนี่ยผมคิดว่าทำเถอะแล้วพี่น้องประชาชนนะถ้าคุณคิดว่า
แล้วก็ ครับ เออ
พี่น้องประชาชนชอบพูดอยู่บ่อยๆนะ ประชาชนไม่ได้โง่เนี่ย
ครับอืม
ต้องยึดหลัก primary vote
อ่าฮะ ครับ
ต้องเสนอตัวแทนของตัวเองขึ้นไปให้ได้
เออ
สร้างกลไกการที่จะเสนอตัวแทนของตัวเองให้พรรค
อ่าฮะ ครับ
ไม่งั้นมันจะมาแบบประชาชนเลือกพรรคเลือกคนประชาชนเลือกพรรคพี่ทวี <laughs> คนได้ยินขึ้นขึ้นแบบนี้ แต่พอสสแต่พอ
<chuckles>
พอไอ้ ไอ้คนที่พรรคส่งมาประชาชนเลือกได้เป็นรัฐมนตรีหรือเป็นนักการเมืองทำอะไรผิดพรรคบอกไม่รู้เรื่องเป็นเรื่องผิดตัวบุคคล
เออ ครับอืม
เราจะได้ยินสิ่งเหล่านี้บ่อยๆใช่ไหม
ใช่มันเป็นวาทกรรมที่เราได้ยินมาตั้งแต่หัวเท่ากำปั้นจนแก่จะลงโลงกันอยู่แล้วเนี่ยก็ยังยังมีวาทกรรมนี้อยู่
เออ พรรคเลือกคนประชาชนเลือกพรรคแต่พอไอ้คนที่พรรคส่งให้ประชาชนเลือกแม่งทำผิดพรรคแม่งไม่เคยยอมรับพรรคบอกเป็นผิดตัวบุคคล
ครับ เออ เออ
ประชาชนบอกถ้าถ้าถ้ามึงไม่ส่งคนของมึงให้กูเลือกกูก็จะเลือกคนของกูเนี่ย
ครับ เออ อ่าฮะ
อันนี้พูดแบบขอขอปิดท้ายกันแบบหยาบๆแบบภาษาพ่อขุนแต่เขาบอกพูดแบบนี้ไม่หยาบนะนักภาษาศาสตร์ก็
เออ ครับ
ไม่หยาบแสดงถึงความจริงใจ
<laughs> ครับ